ณปัจจุบันเนี่ยมันเรื่องโชคดีที่เรามี การพัฒนาในเรื่องของวงการเภสัชนะครับจนเราได้มีมีสารสกัดสมุนไพรหลายๆตัวที่มาช่วยลดความดันตาตรงนี้ลงมาได้อย่างที่คนไทยรู้จักกันดีก็สารในกลุ่มที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน สารแอนโทไซยานินก็คืออยู่อยู่อยู่ในพวกเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่ครับคุณแป้งนะครับพอพูดถึงเบอร์รี่นี่มีอีกเยอะมากเลยนะครับในกลุ่มของในกลุ่มของเบอร์รี่ที่เรารู้จักกันนะครับ เช่นแบล็คเบอร์รี่นะครับ แคนเบอร์รี่นะครับมาคีเบอร์รี่นะครับกุยจิเบอร์รี่เยอะแยะไปหมดเลยแล้วจากจากการศึกษาแล้วค้นพบในปัจจุบันนี้เราพบว่าสารสกัดที่อยู่ในมาคีเบอร์รี่เนี่ยจะมีสารที่เราเรียกว่าเดลฟินิดินให้ผลการรักษาในเรื่องของการรักษาดวงตาเราเนี่ยดีที่สุดใน ในในการถนอมดวงตาเราเนี่ยดีอย่างไรเพราะแอนโทไซยานินที่เราค้นพบเนี่ยนะครับมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงลดอาการอักเสบชะลอการเกิดต้อได้และจอประสาทตาเสื่อมได้นอกจากนั้นบำรุงสายตาช่วยในการมองเห็นเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นในที่มืดแล้วก็ช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงตาลดอาการตาแห้งตาล้าลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่มีสาเหตุมาจากปัญหาตาแห้งนะครับ